สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grandma Various คลิปนี้คุณยายมากับต้นไม้ดอกแสนสวยค่ะ พุดน้ำบุศย์ เป็นพุดอีกชนิดหนึ่งที่มีความสวยโดดเด่น จุดเด่นข้อแรกเลยก็คือความงามของดอกค่ะ นี่ค่ะ ความงามของดอกของคุณยายออกเต็มต้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ความงามของดอกค่ะ ดูได้เลยค่ะ ลักษณะจะเป็นดอกดอกเดี่ยวนะคะ กลีบนี่ค่ะ กลีบคุณยายให้ดูนะคะ นี่ค่ะ นะคะ กลีบจะกระจายเป็นวงกลมนะคะ บานในวันแรกก็จะเป็นสีขาวนวลค่ะ เดี๋ยวคุณยายให้ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ น้องจะบานวันแรก นี่ค่ะ เป็นสีขาวนวล นี่ค่ะ บานวันแรกนะคะ ประมาณสองวันค่ะ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง อ่า ดูสีเหลืองค่ะ ดูสีเหลือง นี่ค่ะ บานได้สองวันแล้วก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสี สีส้ม นี่ค่ะ สีส้ม ใกล้กันเลยค่ะ นะคะ สีเหลือง แล้วก็สีส้มค่ะ ก่อนที่จะโรยรา ใช้ระยะเวลาประมาณทั้งหมดเลยเนี่ย เจ็ดวันด้วยกัน นี่คือจุดเด่นข้อแรก ก็คือมีสามสีนั่นเองค่ะ นะคะ จุดเด่นอีกข้อหนึ่งก็คือกลิ่นหอมค่ะ เขาจะหอมค่ะ นี่ นี่ถ้าวิดีโอมีกลิ่นได้นะคะ ท่านผู้ชมจะได้กลิ่นเลยค่ะ กลิ่นจะหอมนวลๆค่ะ หอมไปได้ไกลประมาณ สองถึงสาม เมตร ความหอมของพุดน้ำบุศย์เนี่ย จะทำให้รู้สึกสดชื่น ผ่อนคลาย ดังนั้นก็จะมีการนำไปใช้เป็นส่วนผสมของผลิตภัณฑ์ที่ต้องการความหอม เช่นน้ำหอม แชมพู เจลอาบน้ำนะคะ นอกจากดอกจะสวย กลิ่นจะหอมสดชื่นแล้ว ดอกนี่ออกตลอดปีเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ออกกันเต็มๆอย่างนี้เลยค่ะ ตลอดปีเลยค่ะ พุดน้ำบุศย์เนี่ยเป็นไม้พุ่มขนาดกลาง ความสูง สองถึงสาม เมตร สามารถปลูกลงดินก็ได้นะคะ หรือว่าจะปลูกในกระถางก็ได้ค่ะ สำหรับต้นนี้คุณยายปลูกในกระถางค่ะ เหมาะสำหรับท่านผู้ชมที่มีเนื้อที่จำกัด แล้วสะดวกเลยค่ะ สะดวกมากเลยค่ะ ในการปรับเปลี่ยนตำแหน่งที่วางนะคะ เพราะว่าในแต่ละฤดูเนี่ยค่ะ ตำแหน่งที่เราวางเนี่ยค่ะ บางครั้งมันต้องเปลี่ยนค่ะ เขาชอบแดด วางไว้กลางแดดในหน้านี้ พอหน้าฤดูเปลี่ยนไป แดดก็อาจจะมากเกินไปหรือน้อยเกินไปก็ต้องมีการเปลี่ยนนะคะ เพราะฉะนั้นปลูกในกระถางเนี่ยสะดวกมากเลยค่ะ ในการเคลื่อนย้ายปรับเปลี่ยนตำแหน่งที่วางนะคะ วัสดุที่ปลูกก็เน้นร่วนซุยค่ะ น้ำไหลได้สะดวกนะคะ วัสดุปลูกคุณยายเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ วัสดุปลูกของคุณยายนะคะ ก็จะเป็นดินค่ะ ดินใบก้ามปูค่ะ สองส่วนนะคะ กาบมะพร้าวสับหนึ่งส่วนนะคะ แล้วก็เป็นปุ๋ยคอกครึ่งส่วนค่ะ อันนี้ปุ๋ยคอกก้อนใหญ่เลยนะคะ การที่เราผสมดินที่มีใบก้ามปูเนี่ย ก็จะเร่งให้ดอกมีสีสวยสดใสค่ะ การปลูกนะคะในกระถาง เดี๋ยวคุณยายทำให้ดูนะคะว่าเราทำอย่างไรบ้าง มีเทคนิคอย่างไรบ้างนะคะ เพื่อให้เขาออกดอกตลอดทั้งปีงดงามแบบนี้เลยค่ะ เราก็เริ่มที่การปลูกนะคะ เราเอาคุณยายจะเปลี่ยนให้กระถางใหญ่ขึ้นค่ะ นี่ค่ะ เราก็รองก้นกระถางค่ะ ด้วยกาบมะพร้าวสับ เขาชอบวัสดุปลูกที่ร่วนซุยนะคะ รองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับ แล้วเราก็ใส่วัสดุปลูกลงไปที่คุณยายให้ดูเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปสักเล็กน้อยก่อน แล้วเดี๋ยวเราวัดขนาดกระถางก่อนค่ะ ว่าเราควรจะใส่มากน้อยขนาดไหนนะคะ คุณยายใส่ไปแค่นี้ก่อนนะคะ การวัดขนาดก็เอากระถางเก่าเนี่ยค่ะ ตั้งลงไปค่ะ ให้ดินเก่าเนี่ยเสมอกับปากกระถางใหม่ แสดงว่าอันนี้สูงเกินไปค่ะ เพราะว่าคุณยายจะเอาวัสดุปลูกเก่าออกไม่เยอะนะคะ เพื่อว่าเขาจะได้ไม่กระทบกระเทือนมากค่ะ อย่าออกก่อนนะคะ สูงเกินไปค่ะ ถ้าเราเอาวัสดุเก่าออกเยอะนะคะ รากน้องกระทบกระเทือน น้องก็จะชะงักการเจริญเติบโต เดี๋ยวลองวางใหม่นะคะ อ่า ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้กำลังเหมาะค่ะ ในวัสดุปลูกคุณยายใส่ปุ๋ยคอกไปแล้วใช่ไหมคะ อันนี้ขอใส่เพิ่มเติมค่ะ ก็เป็นปุ๋ยสามเดือนค่ะ ออสโมโคสค่ะ แล้วก็กันมดกันแมลง เพราะว่าหน้าร้อนพอเราลดน้ำลงไปในกระถางก็จะชื้นนะคะ แล้วมดก็จะชอบมาอยู่กันค่ะ แล้วเมื่อมดมาก็จะพาเพลี้ยมาด้วยค่ะ คุณยายก็ใส่สตาร์เกิลจีนะคะ ป้องกันมดแมลง แล้วก็เอาดินใส่สักนิดนึง กลบสักนิดนึงค่ะ แล้วที่เราก็ถอดกระถางเก่าออกค่ะ ต้องบีบกระถางก่อนนะคะ จับน้องไว้นะคะ แล้วก็บีบกระถางนะคะ ต้องค่อยๆค่ะ เพราะว่า กิ่งเขาค่อนข้างเปราะนะคะ ค่อนข้างเปราะ พอเราบีบกระถางแล้วเนี่ย เราก็ดันค่ะ ดันก้นกระถางค่ะ ก้นกระถางอันนี้ค่อนข้างแน่นนะคะ เดี๋ยวคุณยายขอ จับน้องก่อน ได้แล้วค่ะ ออกราคาค่อยๆนะคะ นี่ค่ะ ออกราคา โอ้โห ท่านผู้ชมดูรากสิคะ นี่ค่ะ รากเต็มกระถางเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเอาวัสดุเก่าออกไม่ได้เลยค่ะ จะกระทบกระเทือนค่ะ เนี่ยก็ตั้งลงไปเลยค่ะ โอ้ได้กระถางเพิ่มมาอีกนิดเดียวเอง คุณยายคาดว่าแต่แรกจะเอาวัสดุเก่าออกบ้างเล็กน้อยนะคะ เล็กน้อย จะได้เติมวัสดุปลูกใหม่ แต่ว่าอันนี้ น่าจะ ไม่ได้เลยค่ะ คุยเขี่ยอะไรไม่ได้เลยค่ะ คงต้องตั้งลงไปอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็เติมค่ะ เนี่ยขอเติมวัสดุปลูกนะคะ เติมลงไปตรงริมริมนะคะ คุณยายขอเอา กระถางน้องใส่ลงมาในนี้ เดี๋ยวนะคะ ปึ๊บ อ่า ใส่มานี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ จับน้องอยู่กึ่งกลางใช่ไหมคะ เราเติมค่ะ เติมลงไปตรงที่ว่างๆนี่ค่ะ เอามือ ดันลงไปเลยค่ะ นะคะ ยายใส่ก่อนแล้วค่อยดันทีเดียวก็ได้ค่ะ เนื่องจากว่ากระถางใหม่ใหญ่กว่ากระถางเก่านิดเดียวเองค่ะ วัสดุปลูกใหม่คง ใส่ได้ไม่เยอะค่ะ ใส่ได้แค่ริมริมเนี่ยค่ะ เดี๋ยวคุณยายใส่แล้วก็เอาไม้กด ใส่ก่อนนะคะ เป็นไม้ที่ มีชื่อ เพราะแล้วก็รูปลักษณ์งดงามมากเลยค่ะ ดอกสวยกลิ่นหอม ออกดอกตลอดทั้งปีนะคะ ปลูกเอาไว้ชื่นตาชื่นใจค่ะ สวยก็สวยหอมก็หอมนะคะ เหมาะสำหรับบ้านเราค่ะ เพราะว่าน้องชอบแดดค่ะ บ้านเราส่วนมากก็ จะเป็นแดดซะส่วนใหญ่นะคะ หน้าหนาวก็แทบจะไม่มีนะคะ มีทีก็หน้าฝน น้องก็ทนฝนได้นะคะ พูดง่ายๆก็คืออยู่ กลางแดดได้เลยค่ะ แต่ว่าอากาศ ลมพัดผ่านได้ดี น้องก็จะเจริญเติบโตค่ะ เดี๋ยวคุณยายใส่ลงไปแล้วก็ขอเอาไม้กดนะคะ เพราะว่าเอามือลงไปไม่ถนัดแล้วค่ะ ต้องกดริมๆเนี่ยค่ะ นี่นะคะ กะขนาดผิดไปนิดนึงค่ะ คาดว่าจะเอาวัสดุเก่าออกได้บางส่วนนะคะ วัสดุใหม่ก็จะลงได้เยอะกว่านี้ แต่เนื่องจากท่านผู้ชมก็เห็นแล้วนะคะว่ารากน้องเยอะมากเลยค่ะ คุณยายไม่สามารถที่จะเอาของเก่าออกได้เลย คุณยายก็เลยจำเป็น ต้องใส่ได้แค่ริมๆเนี่ยค่ะ แต่กดริมๆต้องกดให้แน่นนะคะ มิฉะนั้นน้องจะโยกคลอนค่ะ นะคะ ผมจะกดริมๆนิดนึง นะคะ ตรงนี้เอาไม้หน่อย ยังลงได้อีกค่ะ ยังลงได้อีกค่ะ เราเอาไม้กระทุ้งลงไป ก็ลงได้อีก ต้องเบาๆนิดนึงนะคะ เพราะว่ากิ่ง กิ่งจะค่อนข้างเปราะค่ะ เดี๋ยว ถูกแรงๆน้องจะหัก กำลังสวยที่เราค่ะเสียดายค่ะ ข้างบนนี้น่าจะใส่ได้อีกเล็กน้อยนะคะ ข้างบนนี้ ตรงนี้ยังโปร่งอยู่ค่ะ ใส่ได้อีกค่ะ กดให้แน่นๆนะคะ เวลาน้องออกดอกเนี่ยนะคะ กลิ่นน้องหอมละมุนจริงๆค่ะ ไปอยู่ใกล้ๆเนี่ยค่ะ ไม่อยากเดินไปไหนเลยค่ะ สดชื่นจริงๆค่ะ เดี๋ยวคุณยายขอโปะข้างบนนิดนึง โปะข้างบนหน่อยค่ะ เอากาบมะพร้าว ไว้ข้างบนข้างบน เพราะตอนนี้อากาศร้อนค่ะ รักษาความชื้นให้น้องหน่อย เอาละค่ะ ได้แค่นี้เองค่ะ นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือรดน้ำค่ะ อย่ารดน้ำแล้วนะคะ อันนี้อ๋อเห็นใบเหลืองอยู่เออใบออกค่ะ ใบเหลือง เด็ดออกเลยค่ะ หนึ่งใบ นอกนั้นไม่มีแล้วนะคะ เราก็รดน้ำเลยค่ะ คุณยายขอเอารดน้ำในถาดรองนี่นะคะ น้ำจะได้ไหลออกมาไม่ไม่ไม่เปื้อนเปื้อน แต่ว่าเวลาเราเลี้ยงจริงๆ เราไม่ได้ใส่ถาดรองนะคะ เดี๋ยวนะคะ ขอรดน้ำนิดนึง เดี๋ยวคุณยายใช้ดูนะคะว่าความร่วนซุยของวัสดุปลูกเนี่ย พอเรารดน้ำลงไปเนี่ย น้ำจะไหลออกล้นกระถางเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็วางไว้ที่ที่ร่มรำไรสักหนึ่งสัปดาห์นะคะ ให้น้องฟื้นตัว เสร็จแล้วก็นำออกแดดทั้งวันได้เลยค่ะ เพราะว่าน้องเนี่ยชอบแดด อ่ะ คุณยายช่วยดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พอคุณยายรดน้ำลงไปเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ น้ำไหลออกก้นกระถางแล้วค่ะ แสดงถึงความร่วนซุยค่ะ ร่วนซุยของวัสดุปลูกนะคะเอาละขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ พุดน้ำบุศย์เนี่ยชอบแดดทั้งวันนะคะ ถ้าแดดไม่ไม่เพียงพอคุณยายให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ทั้งต้นเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าแดดไม่เพียงพอก็จะไม่ค่อยออกดอกค่ะ ส่วนการรดน้ำก็รดทุกวันค่ะ วันละหนึ่งครั้ง แต่ว่าถ้าช่วงหน้าร้อนมากๆแบบนี้รดวันละสองครั้งก็ได้เช้าเย็นนะคะ จากวัสดุปลูกที่ร่วนซุย การรดน้ำ แล้วก็แสงแดดที่เพียงพอ ก็จะทำให้พุดน้ำบุศย์ที่ปลูกในกระถางนะคะ เป็นพุ่มสวยแบบนี้ค่ะ สวยมากเลยนะคะ เป็นพุ่มสวยแบบนี้เลยค่ะ คุณยายหมุนให้ดูค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ออกดอกตลอดทั้งปีเลยค่ะ สวยงามจริงๆค่ะ หอมละมุนมากด้วยค่ะ หามาปลูกกันไว้นะคะ สวนของเราจะได้สดชื่นค่ะ ไม่อยากไปไหนเลยค่ะ วันทั้งวันเราก็อยู่ในสวนนี่ค่ะ สดชื่นนะคะ มีความสุขตาสบายใจ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ